ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู
วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ชุด 4 ตัวตัดเล่น 19 58 วิ่งรูด 9 กับ 1 เจาะ 92 94 เน้น 98 เจาะ 16 18 เน้น 15 ชุด 3 ตัว 591 แนวทางลาวพัฒนาใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 46 ชุด 3 ตัว 611 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ